มีเด็กอยากกินขนม มีเด็กอยากกินขนม อันนี้ขนมเจ๊ซื้อมาให้นะครับ ขนม ขนมเต้าสอ วารุณีเจ้าเก่าตะกั่วป่าของฝากจากภาคใต้จ้า รูปทรงเหมือนนี่นะรูปทรงเหมือน รูปทรงเหมือนขนมเปี๊ยะแอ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 ะหยิบอะไรมั่วซั่ว เดี๋ยวจะโดนตีนก่อนที่จะกินขนมมานี่ จะกินไหม นี่เดี๋ยวโดนนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมไหว้สิ มาไหว้ไหว้เออ ดื้อโดนอะไร ดื้อโดนตีน นี่ ขอบคุณเจ๊มากนี่เจ๊จากภาคใต้ อันนี้เป็นไส้เค็มหวานแล้วก็ไส้เผือก ไม่ใช่ ไอ้ที่ติ๊กนี่คือไส้เค็มหวาน ไส้งาดำ ไส้ฟัก โอ้โหโอ้โหกระดกน้ำเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแก้วแตกโอ้ยมันรู้มากเลยอะขอบคุณเจมาก เราต้องจัดนะครับ ไม่เคยกิน เราแกะแบบคนเถื่อนอะเราแกะแบบคนเถื่อน แกะ แกะแล้วก็เราต้องแดกเลย ถ้า ถ้าเราไม่แกะเราก็แดกไม่ได้อะออกมาแล้ว โอ้ยมันเหมือนขนมเปี๊ยะมากเลย นี่คือขนมเต้าสอ กูว่ามันก็คือขนมเปี๊ยะนี่แหละแต่เขาจะแบบเรียกเป็นชนชาติชนเผ่าอะไรเงี้ย คนละอย่างกัน เฮ้ยถอยดิจะถ่ายรูป มึงก็ มึงก็หิวเกินไปเปล่าอืม รีวิวแบบแท้ทรูไอ้เนี่ยมึงก็หิว มึงก็หิวเกินไปหรือเปล่า <laughs> อยากกินเหรออ่ะแกะแกะแกะว้ายโอ้โห มีอยู่แปดลูกฮะ เดี๋ยวแกะนะ <laughs> ก็ขอบคุณเจ๊เพชรอีกทีนึงนะครับ ขนมเต้าสอ เฮ้ย อย่าเล่นกันไกล เอาไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหม เมื่อกี้ยัดปากไปหมดคำเลยนะ เอามาดิ กันรีวิวที่ใช่ไหมเอ้ย ผมเป็นไส้ยังไงป้าดูดิ โอ้ มันก็คือเหมือนขนมเปี๊ยะเลยอะเอามา ว้าว อร่อยไหม อร่อยปะมือ อร่อยปะมือ อร่อยไหม ขอบคุณป้าเพชรก่อน ขอบคุณป้าเพชรก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณป้าเพชรครับ ของฝากจากเต้าสอ เต้าสอ <laughs> มันเหมือนขนมเปี๊ยะเลยนะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ขอบคุณป้าเพชรก่อน มึงวิ่งไปไหนนักหนาวะเฮ้ยมึงวิ่งไปไหนนักหนาเนี่ย มึงกินให้หมดก่อน รีวิวที่แท้ทรู โอ้โห เต็มปาก ชิมหน่อยดิ รีวิวแบบคนเถื่อน <laughs> วิเต็มปากมาทุกเพื่อ สวัสดีครับ ภาพมันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจนครับ <laughs> เช็ดกล้องไปหนึ่งขนมเต้าสอมันก็คือ <laughs> ขนมเปี๊ยะนี่แหละ เปี๊ยะถั่ว อืม
อืม
มันเป็นที่ชนชั้นชาติไง แต่ละจังหวัดแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาค แต่จริงๆแล้วมันก็คือ ขนมเปี๊ยะเว้ย <laughs> โอเคเพิ่งเคยกินเหมือนกันเต้าสอ
นี่
เอากินโชว์ด้วยไปไหนเอาแล้วกินโชว์หันหน้ามา
งำงำ
กินโชว์ดิเอองามๆกินโชว์ด้วย เออขอบคุณยังขอบคุณป้าเพชรยังไง เออเอาไปไปไปหมดประโยชน์ละ <laughs> มีกินปะ มันหวานนะเอาจริงมันเอาจริงๆนะมันหวานกว่าขนมขนมเปี๊ยะทั่วไปนะ
อืม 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 อ่ะ ป้า
ขนมเปี๊ยะ
ป้า
หืม มึงพูดภาษาอะไรมึง
ป้า
หืม น้ำพูดดิน้ำ ฮะ ขนมเปี๊ยะโอท็อปเลยนะของตะกั่วป่านะเว้ย อืมแต่มันออกจะออกหวานหวานกว่าทางภาคเราหน่อยนึง นะ เต้าสอ ก็เป็นภาษาจีนหรอมั้งเต้าสอ หรือว่าจะเรียกว่าสอใส่เกลือก โมยังขอน้ำเลยแล้วโมบ๊ายบายก่อนไปละแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ <laughs> อยากติดหวานก็ลองดูไปละบายชอบฝากติดตามด้วย